ยังมีความเชื่อแบบผิดๆอีกหลายหลายครั้งนะคะ เกี่ยวกับการล้างหน้า วันนี้ค่ะนุ้ยขอนำเสนอ 3 ความเชื่อ และแก้ไขความเชื่อนี้ให้ถูกต้อง สวัสดีค่ะเพื่อนพบกับนุ้ยและ Chlitina Channel สรรสาระดีๆสำหรับเรื่องของผิวและสกินแคร์ค่ะ เพื่อนๆคะยังมีความเชื่อแบบผิดๆอีกหลายหลายครั้งนะคะ เกี่ยวกับการล้างหน้า วันนี้ค่ะนุ้ยขอนำเสนอ 3 ความเชื่อ และแก้ไขความเชื่อนี้ให้ถูกต้อง มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ ความเชื่อผิดๆอันแรกก็คือล้างหน้าตอนเช้าไม่สำคัญผิดนะคะ การล้างหน้าตอนเช้าสำคัญค่ะ เพราะเหตุที่ว่าหลังจากที่เราตื่นนอนมานะคะ เรามีทั้งคราบไคลต่างๆ รวมถึงสกินแคร์ที่เราบำรุงไปตั้งแต่ก่อนนอนนะคะ รวมถึงต่อมไขมันของเรายังคงทำงานอย่างต่อเนื่องเวลาที่เราหลับไป ยังมีการผลิตน้ำมันอยู่เสมอ ฉะนั้นจะมีความมัน มีการอุดตัน และมีปัญหาในเรื่องของสิวได้ง่าย ถ้าเราไม่ล้างหน้าตอนเช้าแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนะคะ ตอนเช้าเราควรนำโฟมล้างหน้าที่ออกแบบมาตามสภาพผิวมาใช้ล้างหน้าทุกๆวันนะคะ จะได้ไม่ปัญหาเกิดการอุดตัน หรือเกิดสิวขึ้นมาได้ในที่สุดค่ะ เพียงแต่ว่าการล้างตอนเช้าอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Makeup Remover หรือ oil ล้างหน้าในกรณีที่เราไม่มีเครื่องสำอางต่างๆนะคะ เราสามารถใช้เพียงแต่โฟมล้างหน้าก็สามารถทำให้ผิวสะอาดเอี่ยมอ่องได้แล้วค่ะ และความเชื่อผิดอันที่2นะคะก็คือ ล้างส่วนไหนก็เหมือนกัน จริงๆแล้วไม่เหมือนนะคะ การล้างหน้าเนี่ยเราควรจะให้ความสำคัญกับส่วนที่บอบบางเป็นพิเศษ อย่างเช่นบริเวณรอบดวงตาบริเวณริมฝีปากค่ะ เพราะว่าบริเวณช่วงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของผิวที่บางยิ่งกว่ากระดาษ A4 อีกนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราลงน้ำหนักแรงเกินไปหรือถูไถแรงมากๆ ก็จะพาให้เกิดริ้วรอย ปัญหารอยคล้ำ หรือทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องของริ้วรอยย่นต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ฉะนั้นถ้าใครไม่อยากเกิดริ้วรอยก่อนวัย ควรจะให้ความสำคัญในการล้างเป็นพิเศษนะคะ ด้วยน้ำหนักมือที่เบายิ่งขึ้น แล้วก็ค่อยๆนวดวนเบาๆ โดยที่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่าลืมค่ะ เว้นรอบดวงตาของเราเนี่ยมีทั้งอายแชโดว์มีทั้งมาสคาร่า บางทีกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการเช็ดเบาๆ แล้วก็ลูบวนเบาๆ เป็นพิเศษนั่นเองค่ะ ส่วนริมฝีปากนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนที่บอบบาง ก็ต้องใช้เวลาในการวนคลึงเบาๆเป็นก้นหอยแบบนี้นะคะ แล้วค่อยล้างน้ำออกหลังจากล้างด้วยออยล์นั่นเองค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็การลงน้ำหนักที่เบาแบบนี้ ก็จะทำให้บริเวณที่บอบบางที่สุดอย่างบริเวณรอบดวงตาริมฝีปากไม่เกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ และอย่างที่3ค่ะ ใช้โฟมล้างหน้าอะไรก็ได้ ความเชื่อนี้ก็ผิดอีกค่ะ โฟมล้างหน้าควรเลือกตามสภาพผิวและปัญหาผิวของตัวเองค่ะ ถ้าเพื่อนมีปัญหาเรื่องของผิวแห้ง ก็ควรเลือกใช้โฟมที่ออกแบบมาสำหรับคนผิวแห้ง เน้นความชุ่มชื้นและกักเก็บน้ำให้กับผิวได้ยาวนานขึ้น แต่ถ้าเกิดใครผิวมันก็ควรใช้โฟมที่เน้นการควบคุมความมัน แล้วก็ปัญหาในเรื่องของน้ำส่วนเกินต่างๆ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ balance มากยิ่งขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวที่บอบบางอ่อนแอแพ้ง่าย อันนี้เนี่ยก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ โดยอาจจะเลือกส่วนผสมที่อ่อนโยนมากๆ อย่างเช่น ปราศจากน้ำหอม แอลกอฮอล์ สีกลิ่นต่างๆนะคะ ที่ปรุงแต่งนะคะ จะได้ทำให้โอกาสในการเกิดการระคายเคืองน้อยลงค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบใช้ฝักบัวค่ะ ฉีดบนใบหน้าเลยเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ย อันนี้นุ้ยต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเลยนะคะเพราะว่าฝักบัวที่มีกำลังน้ำแบบแรงๆเนี่ยจะทำให้รูขุมขนขยายกว้างขึ้นค่ะ และนอกจากนั้นยังทำให้ชะล้างในเรื่องของความชุ่มชื้นที่อยู่บนผิวออกไปจนหมดทำให้ผิวเราอ่อนแอบอบบาง และเป็นสาเหตุของการเกิดการระคายเคืองได้ง่ายในอนาคตด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือความเชื่อแบบผิดๆค่ะ ที่ทุกคนมักจะใช้กัน แต่ว่าไม่รู้เลยว่าเป็นการทำที่ไม่ถูกต้อง ลองปรับกันดูนะคะ ทั้งหมดนี้ค่ะ คิดว่าถ้าเพื่อนๆลองปรับเปลี่ยน แล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและเหมาะสมกับสภาพผิวในการล้างหน้า ผิวของเราก็จะมีคุณภาพที่ดี และก็ทำให้ผิวเราสามารถรับสารบำรุงที่ดียิ่งขึ้น และเห็นผลได้ในที่สุดละค่ะ หากเพื่อนชอบคลิปดีแบบนี้ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปดีๆใหม่ๆมา เราจะมีการกดติดตามไว้จะได้มีในส่วนของการรับสารต่างๆนะคะ แล้วก็ alert ได้ทันท่วงที อยากได้คลิปแบบไหนที่อยากให้นุ้ยช่วยทำอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างมานะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะมีทีมแอดมินคอยดูแลให้ แล้วก็จะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่เพื่อนๆอยากรู้มาไขคำตอบในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นุ้ยต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ